ดกสุดยอดเก็บไม่ไหวเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงครับผมเมียเก็บล้าเลยนี่ใช้นี่ยอดมันเดินแล้วติดทุกข้อเลย
ที่ว่าติดทุกข้อมันติดยังไงฮะเดี๋ยวนิดนึง
นี่ นี่ครับทุกป้องครับเป็นทุกป้อง
ทุกข้อคือมีลูกหมดเลย
ใช่ครับ
วันนี้ที่ที่เห็นคือโอ้ติดทุกข้อจริงๆครับ
ทุกข้อครับ
แล้วยอดก็ยังเดินด้วยใช่ไหมฮะ
เดินครับมองไปก็มีลูกมีใบก็เขียวลูกก็เยอะฝักก็ดกมีช้างมีดอกขาวขึ้นเลยดอกมะลิเลย
แมกมากับลาวานี่มันช่วยลดต้นทุนไหมหรือว่าเพิ่มต้นทุนนะ
ลดครับลดจากเคยใส่ปุ๋ยเยอะก็จะเหลือน้อยลง
เก็บไปกี่มีดแล้วครับผม
เก็บไปแปดมีดได้ไปตันฝ่าแล้วแปดมีดได้เกือบตันห้าแล้ว
แปดมีดตันห้าเทียบกับทุกครั้งเนี่ยถ้าแปดมีดเนี่ยจะได้กี่กี่ตันกี่กิโลครับ
แปดมีดเต็มที่ก็สี่ห้าร้อยโล
อ๋อจากสี่ห้าร้อยกิโล
ที่ไหม ใช่ที่
มันเพิ่มขึ้นสองสามเท่าเลยสิ
ใช่จากผมไม่เคยใช้อะ
ในระยะและช่วงเวลาเดียวกัน
ช่วงเวลาเดียวเก็บไปช่วงเวลาเดียวกันอ่ะจะได้แค่ ไม่เกินสี่ห้าร้อยโล
ครับ
อืม
ใช้แมกม่าลาวาแล้วผลผลิตดีมากดีเยี่ยมเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับนี่อยู่บ้านแพ้วยกบัตรครับ
เอาแมกมาลาวามาฉีดบวบและฉีดถั่วเป็นยังไงพี่
ดีครับดก
เหรอ
สุดยอด
สุดยอดนี่คือ
เก็บไม่ไหวเลย
เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงครับ เก็บล้าสองสองสองคนผมเมียเก็บล้าเลย
ก่อนที่จะฉีดเป็นยังไงบ้าง
คนที่ฉีดกับใช้กับไม่ใช้ไม่เหมือนกันครับ
เหรอเป็นยังไง
ตอนที่ตอนที่ไม่ใช้ เวลาติดเยอะลูกเยอะยอดมันก็ตัน
ยอดตันก็คือยอดไม่เดิน
ใช่ อย่างบวบอ่ะถ้าถ้าเราไม่ใช้ยอดจะตันยอดจะติดเดียวเป็นแบบนี้
อันนี้คือยอดจะเล็กอย่างนี้
ใช่ นี่ใช้นี่ยอดมันเดินแล้วติดทุกข้อเลยทุกข้อเลยเนี่ย
เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้เหรอ
ไม่เป็นครับเวลาเวลาติดลูกจัดมันก็จะม้านอันนี้มันมันจะไม่ค่อยม้านลูกลูกเล็กอยู่จะอยู่ข้างบน
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้มีลูกเล็กๆเยอะเลยนะเนี่ย
เนี่ย
ทางนั้นเลยเนี่ย
อยู่ข้างบนครับ ลูกเล็ก
ช่วยโชว์ที่ว่าติดทุกข้อมันติดยังไงฮะ เดี๋ยวนิดนึง
นี่ นี่ครับทุกป้องครับเป็นทุกป้อง
ทุกข้อคือมีลูกหมดเลย
ใช่ครับ
ติดทุกข้อจริงๆครับ
ทุกข้อครับ
แล้วยอดก็ยังเดินด้วยใช่ไหมฮะ
เดินครับ เนี่ยเนี่ยครับดูครับ มีทุกมีทุกข้อครับ ยอดก็เดินครับ
อืมอันนี้ฉีดไปกี่รอบแล้วพี่
สามรอบครับเห็นในเพจในโทรศัพท์เขาใช้กันดีผมก็เลยอยากอยากลองฉีดแล้วเก็บไม่ไหวเลยต้องหยุดฉีดผมผมชอบผมชอบลอง
อืม เออ
เลยมาลอง
แล้วฉีดแล้ว ฉีดแมกมากับลาวาแล้วผสมยาฆ่าแมลงแล้วเป็นเหมือนในในคลิปไหมฮะ
เหมือนกันแต่เราตอนตอนนี้มันจะไม่ค่อยดีหน่อยเพราะเราห่างยาไม่ค่อยมีเวลาฉีดหน่อย
อืมมีแต่เวลาเก็บ
เนี่ยเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวผมส่งวันจะฉีดอีกแล้ว
แล้วไอ้ลูกร่วงมีเยอะไหม
ลูกร่วงมันก็มี
ดอกร่วง
มันมีปกติครับเป็นปกติมันติดมากมันก็ต้องร่วงมากสลัด
เหรอ
ใช่อย่างชุดใหม่นี้ออกแล้ว ติดต่ออีกแล้วเนี่ยที่เก็บที่เก็บไปแล้วก็จะมีอีกแล้ว
อืม
นี่ออกจากแง่อีกแล้ว
คือติดอยู่เรื่อยๆว่างั้นเถอะ
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยออกแล้วเนี่ยเก็บไปแล้วนี่ออกใหม่
แสดงว่ามันก็ไม่หมดสักทีอะสิ
ใช่ไปหมดมันอยู่ที่ใบถ้าใบเราทำให้เขียวไว้มันก็มันก็มีผลผลิตตลอดมันบวบนะถ้าเราใบเสียปุ๊บมันก็จะมีลูกแหละหมดลูก
อืม
ถ้าปุ๊บเราใบเขียวนะลูกมันจะมีตลอด
แล้วนี่เป็นไงใบเป็นไง
เขียวดีครับที่ไม่ใช้นี่ครึ่งเดือนนี่เรื่องแล้ว
อันนี้เก็บมาเดือนหนึ่งแล้วนะ
จะเดือนแล้ว
เก็บตอนแรกได้เท่าไหร่
วันแรกเล็มได้แปดสิบโล
แปดสิบโลอันนี้คือฉีดหรือยัง
ฉีดแล้วฉีดรอบแรก
อ๋อคือมีดแรก
มีดแรก
ได้แปดสิบโลหลังจากนั้นล่ะ
ร้อยฝ่าขึ้น
ร้อยกว่านี่คือบวบใช่ไหม
บวบครับร้อยทุบวบนี่ร้อยร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบโลต่อวัน
ต่อวันเก็บทุกวันเลย
ทุกวันครับ
แล้วถั่วล่ะ
ถั่วก็เก็บทุกวันนะได้วันร้อยห้าสิบโล
ได้ทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันครับเนี่ยฝักเงี้ยผมผมผมก็เริ่มเก็บแล้ว เพราะผมจะปล่อยไม่ได้ปล่อยแล้วมันจะพองมันโตเร็วมาก
โตเร็วมากเลยเหรอ
ใช่ ไปเร็วมาก
อ๋อคือเย็นนี้ก็ต้องมาเก็บแล้วสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนผมก็เก็บต่อเก็บทุกคืน
เก็บทุกวันวันละร้อยกว่ากิโล
ใช่วันร้อยห้าสิบโล
แต่ต้นยังเขียวใบยังเขียวอยู่นะ
ต้นดีอยู่ครับยังได้ยังได้อีกนาน
ได้อีกเป็นเดือนบ้างนี่
ได้ครับเป็นเดือนยอดมันจะเดินตลอดนะเนี่ย มีลูกตลอดอย่างเงี้ยมีลูกตลอดมันอยู่ที่เราบำรุงเองครับถ้าเราบำรุงเรื่อยๆมันก็แตกยอดเรื่อยเราก็มีมีผลผลิตเก็บเรื่อย
ก็มีลูก
ประเมินให้หน่อยว่า เอ่อหลังจากวันนี้จะเก็บอีกได้ประมาณกี่เดือนหรือกี่รอบครับ
ๆผมกลับไปอีกอีกอีกยี่สิบฝักขาว
ยี่สิบกว่าคราว
ยี่สิบกว่ามีด
เทียบกับที่ไม่เคยใช้แมกม่าลาวาเนี่ยปกตินี่ได้ประมาณกี่มีดครับ
ผมเก็บนี่ไม่เคยใช้ได้ยี่สิบฝ่าเอง ไม่ถึงเดือนหมดแล้ว
อันนี้ก็เกือบจะเดือนแล้วนะ
หมดแล้ว
ของผมนี่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ใช้จะมีแค่แค่นี้ มาตรงนี้ไม่มีแล้ว
เหรอ
มันมีแค่ช่วงแรก
จะช่วงล่าง
มันมันติดข้างล่างจัดข้างบนร่วงหมด
แล้วหลังจากใส่ตัวนี้ล่ะ
อ๋อ
ถ้าเราใส่ใส่ตัวนี้ปุ๊บข้างล่างติดข้างบนติดด้วย
เหรอ
มันติดด้วย
เท่ากับเพิ่มผลผลผลิตประมาณ สองถึงสาม
สองเท้า
เท่า
ใช่ มันจะติดเลือดไปเลย ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีเก็บนี่ข้างล่างยังมีฝักเล็กต่อเนี่ย นี่ข้างล่างข้างล่างเก็บไปแล้วนะครับเนี่ยจากแง้ที่เก็บไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยจากแง้ที่เก็บเนี่ย
แต่ก็ยังจะแตก ก็ยังจะแตกยอดออกมาอีก
ใช่
เก็บไปกี่มีดแล้วครับผม
เก็บไปแปดมีดได้ไปตันฝ่าแล้วแปดมีดได้เกือบตันห้าแล้ว
อืม
แปดมีดตันห้าเทียบกับทุกครั้งเนี่ยถ้าแปดมีดนี่จะได้กี่กี่ตันกี่กิโลครับ
แปดมีดเต็มที่ก็สี่ห้าร้อยโล
อ่ะจากสี่ห้าร้อยกิโล
ที่เราไม่ ใช่สี่
มันเพิ่มขึ้นสองสามเท่าเลยสิ
ใช่จากผมไม่เคยใช้อะ
ในระยะและช่วงเวลาเดียวกัน
ช่วงเวลาเดียวเก็บไปช่วงเวลาเดียวกันอ่ะจะได้แค่ ไม่เกินสี่ห้าร้อยโล
ครับ
อืมเพิ่มขึ้นสามเท่าไหม
สามเท่าครับ
อืม
แล้วมันติดดีฝ่ามันเราทำไม่เหนื่อย
เหรอ
เห็นผลิตแล้ว
ลดเลยไม่เหนื่อยเลย
ใช่
เพราะว่า
มัน มองไปก็มีลูกมี ใบก็เขียวลูกก็เยอะฝักก็ดกมีช้างมีดอกขาวขึ้นเลยดอกมะลิเลย
แมกมากับลาวานี่มันช่วยลดต้นทุนไหมหรือว่าเพิ่มต้นทุนนะ
ลดครับลด จากเคยใส่ปุ๋ยเยอะก็จะเหลือน้อยลง
เหรอ
ปุ๋ยทางดินนี่ใส่ยังไงบ้างครับ
ผมก็ก่อนอาทิตย์นึงใส่เที่ยว
เหรอ
แต่ก่อนอาทิตย์ละเที่ยว
ใช่
ตอนนี้ละฮะ
อาทิตย์สองอาทิตย์เที่ยว
อ๋อก็ลดไป
เท่ากับลดลงครึ่งหนึ่ง
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าถ้าเรารู้ว่าดอกติดเยอะ เราก็ เพิ่มปุ๋ยปุ๋ยเม็ดเข้าไปช่วยอีกหน่อย
ครับ
อืม
การไม่ให้ดอกมันร่วงเยอะ ให้มีอาหารอีกเยอะหน่อย ทางใบด้วยทางทางต้นด้วย
อืม
อืม
ปุ๋ยทางดินพี่ใส่สูตรอะไรครับ
มันจะดี ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดครับ
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเป็นเคมีหรือว่าเคมีอินทรีย์
ของ
เคมี
เป็นเคมีครับ
เป็นเคมีอ่า
ใช่ แต่ตัวนี้เราจะใส่น้อยในเคมี
ครับ
อืม
ว่ามีตัวนี้ช่วย
อ๋อได้แมกมาลาวามาช่วยเสริมข้างบน
ใช่ได้มากๆใช่แมกม่าลาวาช่วยในช่วงจับเถาผมจับทำไม่ทันเลยนะ
เหรอ
ผมฉีดอะแล้วแขนงมันออกมันออกมันออกเยอะมากเนี่ยข้างล่างจะออกเยอะ เนี่ยแขนง
ข้างล่างก็แตกแขนงด้วย
เนี่ยแขนงแขนงล่างมีแก
มีครับ
โอ้
มีปุ๊บมีปุ๊บออกตะแงเลย
ครับ
อืม
ปุ๊บออกตะแง
อ๋อมันก็ติดดอกทุกข้อเลยเนาะ
ใช่เนี่ยมันเริ่มแตก
โอ้ย เยอะนะเนี่ย
พูด แตก
ทุกต้นเลยนะ
ใช่ มันสมบูรณ์มันก็จะแตกดีครับ
แล้วมันก็จะติด
ผมใช้แมกม่าลาวา ดกนะครับจะดูได้เลยนะครับ เต็มคลองหมด ใช้บวบครับ ถ้าไม่เชื่อลองดูได้ครับ ผมใช้แล้วครับประทับใจมากครับ ลูกก็เขียว เหลี่ยมสวย ลูกก็ยาว ดกอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ดกจริง ๆนะครับ คุณภาพออกมาดีมากครับ
อืม
ผลผลิตก็ดีครับ